สวัสดีครับผมแม่เอาอีกแล้วครับ ลูกพี่กับแมคโครหน่อย คูบูต้าเก่านอก
เออเราไปลองมือใหม่บอกดี
ครับลองกลัวลองอันนี้
โอ้เมื่อกี้ไงเติบได้นี่เรา
เออ
อามยาวด้วย
ตัวไม่ได้นี่
โซ่ไม้สองขางเร็วครับ
เบียดรุดแล้ว
ฮะ
เบียดรุด
เพจรุ่นแล้ว <laughs> เพจรุ่นแล้วราคาลงจังหน่อยเนาะ <laughs> เนี่ยลองเลยบ่ดิโอ้นั่งมันก่อน โอ้ว่าแม่นสิติดเครื่องเลยโอ้ยโหดโพดเนาะ
พอดีว่ะเฮ้ย
ว่าแม่นสิแม่นอยู่บ่
ตัวไม่น้องทาง
โซ่ไม้สองข้าง
เปลี่ยนใส่ใหม่ๆเอวกับไม่
เอวใหม่ โซ่ใหม่อู้โซ่ใหม่สปอกเก็ตก็ยังดีอยู่แน่พัดว่าบ่พัดติดเครื่องปั๊บหลุด โอ้ลองมึงสิ
ลองเลยครับ
เค เอ็กซ์
ไอ้ไม้รถไถ
หนึ่งหกหนึ่ง เค เอ็กซ์ หนึ่งหกหนึ่ง
ยี่สิบกี่โอ้ยผมลากโลกน้ำมันยากดีแบบซับเซอร์ไปไหมอ่ะ
รถนอก
ครับโอเคแอร์เย็นด้วยนี่อะไรแล้วก็แอร์น้อยนี่หลักเลย
เคเอ็กซ์หนึ่งหกหนึ่งครับ โอ้อาร์มยาวแล้วเนี่ยเมื่อกี้ใหญ่ ตัวนี้ประมาณห้าตันครับ
ตัวยางเลย
ตัวนี้ประมาณห้าตัน
พอดีนี่แหละนี่
ฮะ
พอดี
พอดีป่ะ
พอดี
เนาะมันตักใส่รถดำตักหินตักหยังพอดีนี่
เพราะ
ใส่รถดำก็ได้
ผมโอนยังมัน
พร้อมโอนแล้ว ตอนนี้มันกัดกันแล้วเงินนี่
นี่ยังมัน
ฮะหูระบายอากาศ <laughs> มันจะปิดกุญแจแล้วหันจะติดเครื่องมั้ย
เดี๋ยว
ฮะยางอ้อมมึงกันวะ
ที่ที่ที่เดิมมันได้นอนกินพุ่งเด็ก
ครับเดิมมา
เดิมเก้านอก อันนี้กำลังมาถึงใหม่ๆเลยป่ะนี่
อันนั้นมีสีไม่แน่เพราะว่าอันนั้นก็เอาไปเก็บ
โอ้
ไอ้ดามซื้อดอก
ดามใหม่ครับตัวนั้น
เออตามมัน
ดามใหม่
มามา
อ๋อ
เออพวกบูทพวกหยังก็เฮ็ดแน่แล้วส่วนแน่แล้ว
ที่บูธเขาก็มาขึงมานี่ให้ใหม่
คือไงแล้ว
อ๋อเฮ็ดสลักเมื่อกี้ไหมแล้ว
เฮ็ดใหม่หมดครับ
ถ้าอะไรมองไหมเอวไปเอง
เอาให้อู่ชายใหญ่ดำ
อ๋อ เอาไปให้อูชัยใหญ่ทำให้
มาเป็นนั่นเลย
เมื่อกี้ก็ได้ลูกใหญ่เด้อเนาะเราซ้ำนี่
เออนี่แหละ
ใหญ่ใหญ่กว่าคันนู้นนี่
เออใหญ่กว่าเขานู่นอีก
กว้างแต่ว่ามัน
ยาวกว่าด้วยเนาะ
อันนั้นไม่เลิกเนี่ย
อ๋อนั่นได้ลึก
แต่ลึก
กว้าง
แต่นี่ได้กว้าง
เออลึกมันเท่ยาก
มันอุ้มดินดีกว่า
ลึกมันเทอยากติดเมื่อกี้เนาะ
อืม
อันนี้แหละพอดี
อันนี้พอดี
บ้า
บ้าบ้าอย่าว่าบ้าก็ไปเราได้เรา
ยานะ
เรานี่บ้ามันคือหมูเด้
เอาเลย
บ่บ่บ่เดี๋ยวมันมันมันผิดบักอันเนี้ยกว่า
สวิงใส่กัวนะ
เออบัก
มอเตอร์
บ่บักหม้อมอเตอร์มันมันมันเป็นอะไรอย่างนี้พี่
เอาหยุดแล้วมันบ่เซาน่ะ มันกลายไปหน่อยนึงอันนี้ที่ไหน
ยังแข็งแรง
ลองกลับเบิ้งครับลองกลับเบิ้ง
เบรก
แต่ว่าไปเปลี่ยน
กลับเออผมว่า
ต้นเดือนอีกประมาณเลย
อาจจะเป็นเบรก
เอวเปลี่ยนใหม่แล้วใช่ไหม
เปลี่ยนแล้ว
อ่า
ไปเปลี่ยนมาใหม่
ผมกับบ่เสียไม่โคตรไหน
เอา อย่าคอยล่องก็ล่องเลยเด้อะไรล่องให้อาจารย์ล่องมึงครับ โอ้ หันหันทางพุ่นหันทางพุ่น
มันมันมันเลยแห้งปานนี้เลยบ่
เฮาก็อย่าเฮ็ดเองแห้งเอาเนาะ นั่นแหละ เฮาก็เล่นค่อยๆไหมเฮาก็อย่าเล่นแห้ง เออ เออ เออลีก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  มันมันมันเป็นสวิงเอ้ยเอ้ย คูโบต้าครับ เค เอ็กซ์ หนึ่งหกหนึ่ง อาร์มพิเศษ ค่อนข้างจะยาวนิดนึงเมื่อกี้สลักเมื่อกี้ใหม่ อาจารย์ใหญ่เฮาบ่ท่านยอมเลยพี่น้องกับแมคโครหน่อยนี่ ขนาดเราท่านได้ใส่ก็ขายครับ นี่แกว่าอยากได้พ่อไปตักหินตักทรายนะ นี่ครับ นิ่มนวลแล้วนี่ เอวใหม่โซ่ใหม่ เมื่อกี้ใหม่ <laughs> แต่ราคาเท่าไหร่บ่ทันหูเด้อพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นไปคุยกันเอาแต่ว่าป๋าบอกว่ามาเบิ่งกันครับว่ามันสิจังได <laughs> กำลังลองระบบครับ เค เอ็กซ์ หนึ่งหกหนึ่งครับตัวนี้คูโบต้าเก่านอก ป๋าเราจะว่ายังไงราคาน่าจะไม่ขาดสองสามแสนนะทุกคน <laughs> เมื่อกี้ผมลองไปแล้วครับป๋าบอกว่ามึงลองเบิ่งก่อนสินะจัดไปผมลองให้ อ่ะให้อาจารย์ลองบ้างครับคนละรอบคนละรอบอาจารย์
ปวดบ่
บ่ บ่มีควรเลย คอยครับแกถนัดสวิงกันหน้าหลังไหมพอมาเจอนี่สวิงซ้ายขวาปุ๊บแกก็จะหลงหลงนะครับแกหลง อันนี้มันจะเป็นสวิงแบบอ่าสวิงซ้ายขวายืดอาร์มก็ดันหน้า
ไฟได้แห้ง
ฮะ
ไฟได้แห้ง
ลดลงอีกบ้างลดลงอีกบ้าง ลดอีกลดอีก เออเออลงลงอีกบ้าง เออซ้ำนี่แหละ
แม่พ่อมึงเล่นบอกยังแห้งดิ
โอ้ยมันมันบ่ทันใจข่อยเนาะ <laughs> เฮ้ยผู้เฒ่าก็ไม่หลุนมันคือกันดอกไม่เราเจ้าอย่ามาหาเว้าเพิ่นว่าข่อยเร่งแห้งข่อยเร่งแห้งเนาะข่อยอยากเร็วเนาะ เออ เออเออ เจ้าอยากได้เร็วอยากเร่งแห้งๆเอาอะ มักกักได้นะว่าไม่โคน้อยนี่ ก็น่ะก็น่ะ โอ้โห เฮ้ย โอ้ไกลๆกันพี่น้องบ่ได้เด้ดิไม่เราสิตบไว้ได้เด้แบบนี้ เร่งแห้งมันก็แห้งโพดบาดนี้ แต่ว่าเครื่องดีครับบ่มีควันเลย แต่นี่แต่เวลาเราเบรกปุ๊บ มันจะมีช่องว่างนิดนึงครับพอเราเบรกสวิงปุ๊บมันจะมีช่องว่างเลยขยับซ้ายขวาได้นิดนึง แต่ว่านี่ขนาดนี้แกว่าตักเอาไว้ตักหินตักทรายอยู่บ้านอยู่อูนะครับพอดีเลยครับพี่น้อง เนี่ยตักหินตักทรายพอดีเลยตัวนี้ขนาดประมาณสี่ตันห้า ประมาณนี้ครับสี่ตันห้าหรือว่าห้าตันประมาณนี้แหละ ช่วงล่างดีครับ เครื่องดี เนี่ยขนาดเร่งยังบ่มีควันครับ โอ้โห แล้ว เฮียตักปูนนี่บ้างนี่ <laughs> วันนี้มันเสาปูนหักครับให้แล้วเคลียร์เคลียร์แต่แกก็บ่ค่อยถนัดไหม แกไม่ค่อยถนัด control นี้ เคลียร์เคลียร์ปูนนี่เบ้าง <laughs> บอบอว่าสัน แกไม่ถนัด control นะแกก็เลยไม่อยากลอง นิ่มดีอยู่ครับ นี่ครับพอเวลาเราหยุดเราสวิงเบรกปุ๊บมันมันจะมีจังหวะว่างอยู่กึกกักกึกกักนิดหน่อย เครื่องเครื่องดีครับ ไม่มีควันเลย ช่วงล่างดีครับช่วงล่างเต็ม เอา อยากลองอยากลองอยากลองดับเลยอยากลองสตาร์ท <laughs> เข้าจอดแล้วครับ ก็สภาพโดยรวมก็ดูดีครับดูดีแต่ว่าแอร์ยังไม่เย็น นี่เมื่อกี้บ่ได้หน่อยได้นี่
เอาติดซะ ให้เบิ่งคุณไก่ซื้อว่าข่อยสิไปเฮ็ดง่ายบ่
ดูดีดูดีดูดี ดูดีจังบักสังแบบนี้ จังบักสัง <laughs> เอฟ ซี ได้นี่ เอฟ ซี จังบักสังเฮ็ดดีเฮ็ดดี เฮ็ดดีจังบักสังเลย <laughs> เฮ็ดดีเฮ็ดดี <laughs> อ้าวโอเคครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ